มั่นใจแล้ว
ตัววงกลมตัวให้ไล่นั่นละเต้
มีเท่านี้ งาน
ตัวเก่ง
สองตัวก็มีเท่านี้แหละ
ค่ะ
ตักแล้วมาย่ามใดก็สิตัวเก่านี่แหละ
แต่ว่า ในชุดสองตัวนี่เซียนว่าให้เล่น ทั้งเทิง
บน
หรือทั้งใต้นะ
นักบน นักบน
หนักบน
เพราะว่า
นักบนติด
เซียนเรา
เพราะว่า
ล่างไว้นิดหน่อย
ถนัด
คือจังมือว่านมันก็ออกบนมันบอก
งาน
ค่ะ
62
บางงวดมันก็มาบน บางงวดมันก็มาล่างบางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
แต่ว่าหน่อยมันบ่ไปล่าง
ก็งวดเก้าหามันก็ไปล่างหันเด้งวดเบื้องว่านมันก็มาบนหันเด้ งวด662ก็มาบนทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น
อืม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
เป็นจังไดก่อที่แรกคือว่าสิปล่อยวันเสาร์
ก็ว่าสิปล่อยวันเสาร์ตัว
เอาแต่ว่าเฮ็ดแล้วแล้วเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วมาแล้วก็เอารถตัวมันสิ
โอเค
เอาเลย
ยากหยัง
เห็นทางช่องมากก็เลยให้เลยเห็นบ่
แห้งดี
FC จังบ่ได้ทาโดนนะ
แม่น
แห้งดี
จังมีธุระหลายอยู่
เขียน งานเอาเขียนรถเสี้ยนบาทนี่
สิฝันบ่ก่อนวันนี้
ฝันว่าแม่นฝันอยู่บ่
แม่นปานนั่นล่ะ
มันเป็นตัว
เพราะมันแม่นเนี่ย
เอาคันกลับหัว
เพิ่นบังแม่เพิ่นบังไว้นะ
กลับ บ่แม่นคันกลับอัน592เป็น562ก็ถือ 62 ก็ได้
เอาเพิ่น FC คอมเมนต์ว่าถือ962กับเซียนลุนว่าซั่นเอาเงินบาทก็ถือเนาะว่าซั่น
เอาเพิ่นจับเด้เพิ่นจับหลัก
เอาเพิ่น เก่งเนาะ
เขาเจ้าจับหลักร้อยเนาะบ่ได้เนาะเอาหลัก
เพิ่นเอา
แม่น
สอง
ร้อย
ตัวไปจับใส่หลักร้อย
แม่น
แล้วโทรศัพท์
เอากระเป๋าจะมาตัวใส่
ถูก 962กับเซียนลุนว่าซั่น
เอาเดี๋ยวไปลบตัวใดอีกมันก็ทายบ่ได้อีกพุ่นนี่
เขาเจ้าจับหลักร้อยเมื่อสุตัวเนาะมันก็เลยถือเนาะมาคิด
ลบแล้วดิ
แม่น
เบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวรอเซียนลุนนะคะ
แต่ว่าเขาเจ้าเก่งมันเถอะไป
เราฝ่าวมาพูดพร่ำทำเพลง
ทายบ่ได้
เปลี่ยนมีภาระหลายพี่น้อง
เดี๋ยวอันปิดเสียงได้บ่เซียน
มีเสียง
แป๊บนะ แป๊บหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรอนะคะรัฐบาลไทย วันที่1พฤศจิกายน
นั่นมันมานำน่ะเห็นบ่
เพิ่นมาตามแล้ว
2567
ตามเลยเด้อถือให้เด้อมัน
มาตามสร้าง
ถือให้
แป๊บหนึ่งอย่าให้มันสิบ่ได้บุญ
ขอเวลาแป๊บเดียวเด้อพี่น้อง FC ครับ
ประมาณ 5-6 นาทีเนาะค่ะ
เสียนขอเวลาแป๊บเดียว เอา10 นาทีนะครับ เสียนยากเพราะมันหนาบุญนะครับ
มันก็เพียนเป็นผู้เดียวนึงติ
ได้เรียนอยู่
โอ้เจน
แตก
แตกแล้วบาน
สามตัว
แนวนี้ตัวเขาลงมาพาเลย
นั่นเห็นบ่
จุดพูนบ่นี่
อยู่นะมาแล้ว
บังผู้บ่
แตกคักๆแตกแน่
เสียงหยังตั้ง
เสียงหินเด่น
ๆอุ้ยจนเน้นกระเด็น
อู้มันดังแห้งเนาะ แต่มันรถจุดไก่รถกับห้อง
ดังสิกับห้องครับ
โอ้ย
สะเทียนเด้
มันสะเทือนจริง
ออกจากนี้ก็ไปหายายปีรถแล้ว
เราละขายขายรถ
กระดาษซุ่มนั้นมันหน่อย มันคล่องหน่อย กระดาษซุ่มนั้นสำหรับเลขฝัน กระดาษ A4 สำหรับเลขคำนวณ
มันสิได้การให้ตี
แม่น มานี่ผู้ฝันเลขเม็ดเดียวกันเขียน เสียหลายพวกมันกระดาษมันใหญ่
ไม่ใช่กูจอมเขาอีกตัว
รัฐบาลไทยนะครับพี่น้อง
เตรียมแคปเตรียมจดเลยนะคะ
รัฐบาลไทยจะลุนต่อยต่องวดนะครับ
เราจะไป
ส่วนนอกมือเอ็นครับ
รัฐบาลไทย
ตอนนี้กำลังเขียนชุดเต็ม ชุดสามตัว
อันนี้ชุดเต็มนะครับหลักร้อยจัดให้เรียบร้อยคืองวดที่ผ่านมา
มาเตรียมมาเตรียม
เอาหลักร้อยมาใส่มันก็ถือมัดนะครับ
FC จับเอาก็ได้บ่เนาะ
ครับผมกับหลักร้อยมันมีแล้วเนาะ มี6มี2มี0เอาหลักร้อยมาใส่6หางหนึ่ง
แม่น
มันก็ได้แล้วเนาะเอาเราก็ง่ายๆ
แม่นแม่นมันบ่มักหลายตัว
แม่น
เพราะว่าชุดเต็มเรา24คู่เนี่ย ชุดเต็มสามตัวน่ะ มานี่เอาแต่หลักร้อยมาจับใส่ ใน เลขเด่นไทายสองตัวเรานี่
บ่หลายหางบ่หลายหาง
แต่ว่าหลักร้อยเราวันนี้สามตัวคนที่บ้านถ้าไปจับมาทุกตัวก็จะ <laughs> เอาแต่ตัวเด่น
เอาตัวเด่นนะ
เอาแต่เด่นเนาะ ชุดล่างเอาอยู่บ่
เอา
เอาไปเพิ่นเบิ่งไว้แล้วที่ห้ามันคือ
ชุดเต็มนี่เป็นชุดเต็ม
มันหมดหมองเขียนบ่เสี้ยน
เต็มหน้ากระดาษ
บ่หมดทั้งไตได้อยู่
สีมีตัดบ่เสี้ยนมา
นี่เด้
โอ้ชุดตัดนี่แล้ว
เดี๋ยวตัดใครไม่ตาม
เราวงกลมเด่นให้แล้วว่าซั่นซุ่มบ่วงกลมน่ะก็คือ
อ๋อ
แม่นบ่เสี้ยน
แม่น
ให้สังเกตเอาที่
เดี๋ยว
สิพ่อบ่เนาะสมมติข่อยบัดนี้
อย่าให้เสี้ยนเพิ่นยกขึ้นมาเขายังช่วงก็ได้
เอาระบายสี
เอาเสียนะระบาย
เอานายเส้นก่อน นี่ความอีกละ11นะ
เส้นตัวนี้นำ
ต้องมีลายเซ็นกำกับ
ไว้มือใดได้หูจักตี
เมื่อนี้วันที่
17
17นะปล่อยต่องวดทันทีนะคะ
นะอย่างนั้นที่ปากกามันยังไม่ลืม
สอดใส่กันได้หมด
เดี๋ยวรอนะคะ เดี๋ยวเซียนเพิ่นสิยกให้
ก็มาย่างกันแล้วดิ
บัวตูมบัวบานเนาะ
นะแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
ไปเลยไม่มีกัก
2 3 4 5 6 7 คู่
เดี๋ยว แล้ว ลงทุนได้โค้งสุดท้ายก็คือตัวเก้านี่ละ
บ่ไปใช้
ยังมารอสรุปมือสุดท้ายมันก็ได้
ไปแล้วอ่านแล้ว
ฟังดูบ่ได้อ่านดอกโคมันหลาย
สองตัวอยู่ตั้งขวา
อันนี้คือมั่นใจแล้วเนาะค่ะ
มั่นใจแล้ว
เพราะว่าข่อยว่ามันต่องวดค่ะข่อยว่าเจ้าสิ คัดอีกโยจังสินะก็เลยถามว่าท่าน
นี่ได้กระคัดให้แล้วนี่ซุ่มวงๆไว้นี่แหละ
คัดแล้ว
คัดแล้วมั่นใจแล้ว
ตัววงกลมตัวให้ไล่นั่นละเต้
แม่น
ตัวเก่ง
สองตัวก็มีเท่านี้แหละ
ค่ะ
คัดแล้วมาย่ามใดก็สิตัวเก่านี่แหละ
ในชุดสองตัวนี้เสี้ยนว่าให้เล่น ทั้งเทิง
บนนักบน
ทั้งใต้นะ
นักบน
หนักบน
เพราะว่า
นักบนติดล่างไว้นิดหน้อย
เสี้ยน
คือจังหมู่บ้านมันก็ออกบนมันบอก
แม่น
ค่ะ
สอง
บางงวดมันก็มาบน บางงวดมันก็มาล่าง บางงวดก็มาทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ
แต่ว่าหน่อยมันบ่ไปล่าง
ก็งวดเก้าหามันก็ไปล่างหันเด้งวดเบื้องว่านมันก็มาบนหันเด้ งวด662ก็มาบนทั้งบนทั้งล่างงวดนั้น
เต็ม
ก็เลยเฮ็ดให้เป็นบนล่าง แต่ว่าตามนี้ก็ให้ไปนักบนนั่นละไว้
คือเน้นเน้นบน
เน้นบนไว้หลายก็ล่างรวด
ครับ เอาพี่น้อง FC ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไปเลยเด้อครับ บางที่สิถูกรางวัลที่หนึ่งครับ
ขันมันออกบ่ตรงลักนี่มันสิไปล่าง
อืม
สังเกตเบื้องเปียง เห็นว่าเก้าหากันมันมาตรงๆมันสิเป็นบนได้หัน มันก็เลยไปล่าง
แคปหน้าจอไปขยายเบิ่งเด้อครับ เพราะว่ามันขยายบ่ได้แล้วครับ มันเต็มจอพอดีเลย
ไปนะ
วันนี้หกยังบ่ไปไสบ่
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่ามันเฮ็ดออกมาได้จังซั่นเด้
ยังอยู่อีกอยู่เตี้ย
มันติดอยู่เด้
หกอยู่หลักร้อย
ยังเป็น692อยู่ตัว
แสดงว่าเขาล่ามไปได้ตัวหกนี่
เพราะว่าเฮ็ดมามันก็ยังติดหกอยู่ กันมาก็สิมาหลักร้อยหั่นล่ะ
ตัวใดเซียนมาหลักร้อยนะ
มันก็นี่แหละสามตัวนี่แหละจักบ่ฮู้จักคือกัน
หกหลักร้อยมันบ่
ขันแม่นมาขันแม่นหกมามันก็สิมาได้แค่หลักร้อย
จ้ะ
อ่ะนี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แนวทางของเซียนลุนนะคะ
ไปมาแล้วมาแล้ว มาแต่คนนี้
อ่ะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ